เราก็มาเฉลยแบบฝึกหัด แปดจุดสอง ในบทนี้นะฮะน้องก็น่าจะได้เรียน feeling อารมณ์ประมาณว่าแบบเอ้ยปฏิกิริยาเนี่ยจะเกิดได้จะต้องผ่านค่า อี เอ ไปก่อนนะฮะแผ่นภาพเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นภาพประมาณนี้ครับจุดจบอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อนแต่ถ้าจุดจบนะครับอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นแบบนี้เขาจะเรียกว่าประเภทดูดความร้อนวิธีการดูพลังงานก่อกำมันหรือค่า อี เอ ครับดูจากจุดเริ่มต้นจนจุดจบจุดถึงสุดข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าสมการเนี่ย A บวก B กลายไปเป็น C บวก D เขาถามว่าพลังงานก่อกำมันเป็นเท่าไหร่ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นตรงนี้คือจุดจบเราก็วัดจากจุดนี้จนถึงหัวภูเขาจะอยู่ที่หกสิบห้ากิโลจูล สวัสดีครับ เนี่ยวันนี้นะฮะวันนี้เราก็มาเฉลยแบบฝึกหัด แปดจุดสอง อ่า เดี๋ยวเราก็มาลุยกันที่แบบฝึกหัด แปดจุดสอง นะครับแบบฝึกหัด แปดจุดสองเนี่ยอยู่ในบทของอัตราการเกิดปฏิกิริยานะจ๊ะ โอเค ในบทนี้นะฮะน้องก็น่าจะได้เรียน feeling อารมณ์ประมาณว่าแบบเอ้ยปฏิกิริยาเนี่ยจะเกิดได้จะต้องผ่านค่า อี เอ ไปก่อนนะฮะหรือขั้นที่ต่ำที่สุดที่ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยน้องเนี่ยจะได้เรียนทฤษฎีการชงการชนนู่นนี่นั่นไปนะครับ แนะนำนะฮะว่าน้องควรเรียนเนื้อหามาก่อนนะจ๊ะก่อนที่เราจะก่อนที่พี่กัปตันคนนี้คนที่แบบหน้าตาดีๆที่สุดในบรรดาโลกล่าและผ่านเนี่ย จะได้สอนนะฮะหรือได้จะได้เฉลยเนี่ยขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ลองไปเรียนเรียนเรียนก่อนนะครับหรือว่าเรียนในห้องเรียนก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้น้องจะเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าน้องแบบโอ๊ยหนูเรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจเลยค่ะครูพูดไม่รู้เรื่องค่ะ ก็แนะนำว่าให้ไปเรียนที่เคมีรู้กันวันเดียวของพี่กัปตันนะจ๊ะ รับรองเลิศ นะฮะอ่ะเพราะว่าพี่ติวฟรีอยู่แล้วเนาะไปเรียนได้ในใน YouTube ของพี่นะครับแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story ไอ จี มาเมาท์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกันมา เดี๋ยวเราเฉลยกันที่ แปดจุดสอง เลยแล้วกันนะครับอ่าเขาบอกว่าให้เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องและเติมเครื่องหมายผิดข้อความที่พูดไม่ถูกต้องอ่ะเรามาดูกันนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเออเนี่ยการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารตั้งต้นที่เป็นของแข็งกับของเหลวของแข็งกับของเหลวเกิดปฏิกิริยาเคมีกันได้เนาะเขาบอกว่าไม่สามารถอธิบายได้ด้วยการทฤษฎีการชน จริงนะไม่จริงนะฮะ เราสามารถอธิบายการเกิดปฏิกิริยาได้ด้วยทฤษฎีการชนครับเพราะว่าโมเลกุลเกิดการชนกันอยู่แล้วจึงถึงจะเกิดปฏิกิริยากันได้เพราะฉะนั้นเราสามารถอธิบายได้ครับต่อมา หนึ่งจุดสอง ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ครับถ้าอนุภาคของสารตั้งต้นชนในทิศทางที่เหมาะสมและมีพลังงานอย่างน้อยเท่ากับพลังงานก่อกำมันพลังงานก่อกำมันก็คือพลังงานขั้นต่ำสุดในการที่ เราจะเกิดปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นถูกต้องเลยครับ แน่นอนว่าจะต้องชนในทิศทางที่เหมาะสม และพลังงานถึงขั้นก่อกัมมันต์หรือพลังงานที่ต่ำที่สุดที่ปฏิกิริยาจะเกิดได้ พอมันเกิดได้ปุ๊บปฏิกิริยาก็จะเกิดได้นั่นเองครับ ต้องชนที่ถูกทิศทางและถึงขั้นต่ำนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสาม เขาบอกว่าอนุภาคของสารที่ชนกัน แล้วเกิดปฏิกิริยาเคมี แต่อนุภาคไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ อ่ะคือในที่นี้คืออนุภาคครับไม่จำเป็นจะต้องมีพลังงานเท่ากับการก่อกัมมันต์แต่ว่าในขณะที่การเกิดปฏิกิริยาครับจะต้องมีพลังงานในการเกิดปฏิกิริยานะครับถึงพลังงานก่อกัมมันต์ปฏิกิริยาตัวนั้นถึงจะเกิดได้เข้าใจพี่พูดปะอนุภาคไม่จำเป็นแต่ปฏิกิริยาโดยรวมครับต้องมีพลังงานถึงขั้นต่ำนั่นเองครับแบบนี้อันนี้ก็ยังถือว่าถูกอยู่นะครับโอเคไหมข้อที่หนึ่งเขียนปะผ่านครับจบปิ๊งปิ๊ง โอเคไหมผ่านเนาะโอเคน่าจะเข้าใจนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่สองนะครับแผ่นภาพเนี้ยเดี๋ยวเราต้องสอนกันนิดนึงนะครับโดยแผ่นภาพทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวพี่พูดกันก่อนในในก่อนแล้วกันก็คือ แผ่นภาพเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นภาพประมาณนี้ครับจุดเริ่มต้นและจุดจบเป็นลักษณะแบบนี้จุดจบอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน แต่ถ้าจุดจบนะครับอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นแบบนี้เขาจะเรียกว่าประเภทดูดความร้อนทีนี้วิธีการดูพลังงานก่อกัมมันต์หรือค่า อี เอ ครับดูจากจุดเริ่มต้นจนจุดจุดจุดถึงสุดอ่ะอันนี้ก็คือ อี เอ ของภูเขาลูกนี้อันนี้ก็คือ อี เอ ของภูเขาลูกนี้เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้และจุดจบเนี่ยอ่าจุดต้นถึงหัวภูเขาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือ อี เอ ของ ของสมการนี้นั่นเองหรือของ ภูเขาลูกนี้นั่นเองโอเคปะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วนะครับมาดูนะครับข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าสมการเนี่ย A บวก B กลายไปเป็น C บวก D เขาถามว่าพลังงานก่อกัมมันต์เป็นเท่าไหร่ก็คือเขาโฟกัสปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นตรงนี้คือจุดจบ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นตรงนี้คือจุดจบเราก็วัดจากจุดนี้จนถึงหัวภูเขานั่นเองครับเอ่อพี่กัปตันก็ขออนุญาตตีประมาณ เอ่อห้าสิบสองแล้วกันนะฮะพี่กัปตันไม่รู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบห้า เพราะว่าครึ่งหนึ่งมันพี่ขอตีเป็นประมาณห้าสิบห้าแล้วกันพี่ดูจากกราฟพี่นะน้องก็ลองดูจากกราฟในหนังสือของน้องอ่ะถ้าพี่ตีประมาณห้าสิบห้านะครับแล้วก็ส่วนสูงของภูเขานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่านะครับ อี เอ ของพี่ก็คือต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าสิบห้า อ่าประมาณห้าสิบห้าแล้วกันเนาะก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าสิบห้า อี เอ ของน้องนะครับความสูงของภูเขาตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่หกสิบห้ากิโลจูลนั่นเองนั่นหมายความว่า พลังงานก่อกัมมันต์ของเราจะเป็นหกสิบห้ากิโลจูลนั่นเองครับต่อมาเขาพิจารณาเขียนสมการใหม่ครับเป็น C บวก D กลายเป็นเป็น A บวก B ก็คือเขาพิจารณาปฏิกิริยาย้อนกลับตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดจบพอตรงนี้เป็นเริ่มต้นตรงนี้เป็นจุดจบปุ๊บหมายความว่าตรงนี้คือความสูงของภูเขาเอาก็จะสตาร์ทอยู่ที่ ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะเพราะนั้นหมายความว่าก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบลบยี่สิบ นะครับแสดงว่าความสูงของเสาไซส์ขากลับมันคือ หนึ่งร้อย กิโลจูลนั่นเองนั่นหมายความว่า อี เอ จะต้องเป็น หนึ่งร้อย กิโลจูลนั่นเองครับจบเลย สองจุดสอง เข้าใจปะเออลองค่อยๆดูเนาะต่อมาข้อ สองจุดสาม นะครับปฏิกิริยานี้เป็นดูดหรือคายนะครับก็คือพิจารณาไปข้างหน้าเนาะจุดเริ่มต้นกับจุดจบจุดจบอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นแสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อนนั่นเองครับทุกคนแอบทีนี้คำถามคือคายเท่าไหร่ใช่ปะให้วัดจากจุดจบกับจุดเริ่มต้นนะครับห่างกันเท่าไหร่ก็ห้าสิบห้ากับยี่สิบใช่ปะก็กลายเป็นห้าสิบห้าลบยี่สิบนะครับก็จะประมาณอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลจูลนั่นหมายความว่าระบบเนี้ยคายพลังงานอยู่ที่ลบสามสิบห้ากิโลจูลหรือประมาณสามสิบห้ากิโลจูลนั่นเองครับโอเคไหมถามว่าคายเท่าไหร่ก็คายอยู่ที่สามสิบห้ากิโลจูลนะครับเครื่องหมายลบแทนคำว่าเป็นระบบคายพลังงานแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากเข้าใจปะเออนะครับเวลาเราเราเจอนะฮะถ้าสมมติว่าเขาเขียนแค่ลบสามสิบห้ากิโลจูลอ๋อหมายถึงแบบเนี่ยนี่คายพลังงานสามสิบห้ากิโลจูลแต่ถ้าน้องเจอบวกสามสิบห้ากิโลจูลอ๋อพลังงานนี้ดูดสามสิบห้ากิโลจูลครับแค่นั้นเองแต่ว่าข้อนี้ต้องตอบลบสามสิบห้าโอเคปะไม่ต้องตกใจนะครับจบ ต่อมา เรามาดูแบบสวยๆกันข้อที่สามดีกว่าแอ ข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าจากข้อมูลในตารางเขาก็ให้ข้อมูลในตารางมานะครับว่า เอ บี เป็น B นะฮะ มี อี เอ เท่านี้ อ่าพลังงานนี้เป็นลบเห็นปะเห็นปะเห็นปะลบลบลบเป็นอะไรนะเมื่อกี้เพิ่งสอนไปลบเป็นคายเห็นนะอ่าแสดงว่าสมการนี้เป็นคายพลังงาน อี เอ เจ็ดสิบ อันนี้เป็นบวกอะไรแสดงว่าสมการนี้เป็นอะไร ดูดพลังงานเห็นปะอันนี้ อี เอ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้เป็นลบใช่ไหมแสดงว่าสมการนี้ก็เป็นสมการคายพลังงานนั่นเองแค่นั้นเองนะครับทีนี้ข้อที่ สามจุดหนึ่ง เขาบอกว่าให้เราเรียงลำดับนะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งสามตัวนี้ว่าใครจะเกิดอ่าใครจะเกิดได้เร็วกว่ากันอ่ะทีนี้คุยกันก่อน การที่แบบเอ่อจะเกิดเร็วหรือเกิดช้าได้เนี่ยขึ้นอยู่กับ อี เอ นะครับว่าเอ้ย อี เอ สูงหรือว่า อี เอ ต่ำก็ก็น้องลองจินตนาการเหมือน feeling เหมือนว่าอ้าวฉันไปเดินแบบ เอ่อตามเขาอ่าเหมือนฉันไปเดินขึ้นเขาอะไรประมาณเนี้ยน้องลองจินตนาการถ้าพี่เดินขึ้นเขาสูงกับเดินขึ้นเขาเตี้ย น้องคิดว่าพี่จะเดินขึ้นอันไหนได้เร็วกันแน่นอนว่าพี่ต้องเดินขึ้นเขาเตี้ยถูกต้องไหม อี เอ มันเปรียบเสมือนเป็นความสูงของภูเขาอะถ้า อี เอ สูงๆปฏิกิริยาก็จะเกิดช้า แต่ถ้า อี เอ ต่ำๆปฏิกิริยาก็จะเกิดไว get feel ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรียงในเรื่องของความไวเนี่ยถ้าพูดถึงปฏิกิริยาที่หนึ่งปฏิกิริยาที่สองปฏิกิริยาที่สามเนี่ยเราจะเรียงลำดับนะครับก็คือคนที่เกิดไวที่สุดก็คือต้องเป็นปฏิกิริยาที่หนึ่งจะไวที่สุดรองลงมาจะเป็นปฏิกิริยาที่สองและปิดท้ายก็คือเป็นปฏิกิริยาที่สามเหตุผลเพราะว่าปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ย อี เอ ต่ำสุดเกิดง่ายสุดเข้าใจปะสองรองลงมาแล้วสามปิดจบนะครับต่อมาข้อที่ สามจุดสอง เขาบอกว่าปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ยสารตั้งต้นมีพลังงานมากหรือน้อยกว่าผลิตภัณฑ์อ่าด้วยความที่มันเป็นระบบคายความร้อนใช่ปะพี่เคยบอกน้องแล้วว่าเออถ้ามันเป็นระบบคายความร้อนมันจะต่ำกว่าถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจุดจบมันจะต่ำกว่าอันนี้คือเริ่มต้นอันนี้คือจุดจบอันนี้ก็เหมือนเป็นสตตสารตั้งต้นส่วนนี้ก็คือเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ผลิตภัณฑ์เนาะอันนี้ผลิตภัณฑ์ คำตอบก็คือผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาที่หนึ่งนะผลิตภัณฑ์จะ น้อยกว่านั่นเองครับอ่าพลังงานนะถ้าพูดถึงพลังงานนะพลังงานผลิตภัณฑ์จะน้อยกว่าสารตั้งต้นครับอ่าสตตนั่นเองก็คือสารตั้งต้นจะมากกว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองครับก็ตอบไปเลยก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์นะครับ อ่านะครับ น้อยกว่าสารตั้งต้นเองหรือสารตั้งต้นมากกว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองครับโอเคไหมเคลียร์ปะเออนะครับเข้าใจเนาะโอเคไม่ยากมากนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้ไปมาเรามาดูข้อสุดท้ายแล้วโอ้ย ไวมากเลยนะฮะใน แปดจุดสอง นะข้อสุดท้ายแล้วนะข้อที่สี่นะครับลองค่อยๆเรียนรู้ไปนะลูกพี่จะพยายามค่อยๆอธิบายไปเพื่อให้น้องทุกคนเข้าใจนะฮะ
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
ข้อที่สี่เขาบอกว่าปฏิกิริยาเนี่ย A ไปเป็น C นะเป็นการคายความร้อนสามสิบหกกิโลจูลอ่าคายความร้อนก็คือเออจุดจบเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า ต่างกันอยู่ที่สามสิบหกกิโลจูลอารมณ์ประมาณนี้นะอ่ากิโลจูล per mole อ่ะทีนี้เขาบอกว่าโดยมี B เนี่ยเป็นสารที่เป็นสภาสถานะ transition ซึ่งมีพลังงานเนี่ยมากกว่า A อยู่ที่ สี่สิบห้ากิโลจูลอ่าซึ่งมันเป็น A ไป C ใช่ไหมน้องอ่าเราคุยกันอย่างนี้ก่อนนะมันเป็นลักษณะแบบนี้ลูกคือ A เนี่ย ไปเป็นปฏิกิริยาเนี่ยกลายไปเป็น C แต่ทีเนี้ยครับ E ตัว B ของพี่กัปตันเนี่ยมันคืออะไร E ตัว B เขาเรียกว่าสารมัธยันหรือสารที่เกิดขึ้นสภาวะ transition คือสภาวะสภาวะที่เหมือนแบบตรงกลางเออเป็นสภาวะเป็นผลิตภัณฑ์ตรงกลางเออสภาวะ transition คือสภาวะเลือกไม่ได้เออนะก็คือเกิด B ขึ้น E บริเวณตรงกลางตรงนี้นะฮะอ่าซึ่งเขาบอกว่า อี บี ตรงเนี้ยมันมีผลต่างพลังงานไงฮะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลจูล per mole อ่านี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็อยู่กันที่ต่างกันที่ สี่สิบห้า กิโลจูล per mole และไอ้ตัวนี้คายพลังงานอยู่ที่ สามสิบหก ใช่ไหมตัวนี้ก็คายพลังงานอยู่ที่ สามสิบหก กิโลจูล per mole เพราะฉะนั้นถ้าเขียนแผนภาพก็จะเป็นภาพ feeling ประมาณนี้ก็คือเป็นภูเขาลูกสูงประมาณนี้ทีนี้เขาให้หาพลังงานก่อกัมมัน A ไป C กับ C ไป A อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวาดภูเขาเนาะก็คือจะมีภูเขาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมีภูเขาเหมือนเดิมเลยนะฮะมี A ไป C นะครับ อันนี้ก็ เอ ซี เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าพิจารณาปฏิกิริยา อันนี้พิจารณาปฏิกิริยาไปข้างหน้า อันนี้พิจารณาปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับ ถ้าพิจารณาพิจารณาปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ A ไป C เนี่ย อี เอ เนี่ยก็คือจะเป็นความสูงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลจูล per โมล อ่ะอันนี้คือความสูงของ A ไป C แต่ถ้าพิจารณาย้อนกลับคือ C ไป A ถ้าพิจารณาย้อนกลับ C ไป A เนี่ยความสูงของภูเขาจะกลายเป็นส่วนนี้ทันที ก็คือเป็นส่วนที่เอา สี่สิบห้า กับ สามสิบหก มาบวกกันอ่าเอา สี่สิบห้า กับ สามสิบหก มาบวกกัน ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบเอ่อเอ็ดกิโลจูล per โมล ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะภูเขาย้อนกลับนะครับที่มีความสูงของมันอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กิโลจูล per โมลนั่นเอง ถ้าเขาถาม อี เอ ไปข้างหน้าก็ตอบ สี่สิบห้า ถ้าถาม อี เอ ย้อนกลับก็ตอบ แปดสิบเอ็ด นั่นเองครับ จบปิงเลยใช่ไหมเออ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะฮะ สบายสบายไหมสบายสบายสไตล์เทลเลบนะฮะ <laughs> โอเคเนาะอ่ะเพราะนั้นก็จบแล้วนะฮะสำหรับแบบฝึกหัด แปดจุดสอง เออ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายเอกสารนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องทางในการรวบรวมความรู้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือสรุปของพี่เนาะ ทีนี้ก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่จะมอบให้ละกันสำหรับคนที่ขยันและดูวิดีโอจนมาถึงตรงนี้นะจ๊ะ เออ it's special for you นะฮะ ก็คือเป็นเหมือนแบบ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า คือพี่เป็นติวเตอร์มานานแล้วก็คือด้วยความที่เป็นติวเตอร์มีสถาบันกวดวิชาโน่นนี้นั่นก็จะมีเด็กมาเรียนกับพี่เยอะแยะมากมายเลย ทีเนี้ยบางคนแบบก็จะมี ดี เอ็ม หลายแบบหลายคนนะ ดี เอ็ม มาถามพี่ว่าพี่พี่รับสอนพิเศษไหมคำตอบคือพี่รับสอนพิเศษ เออนะ เออรับสอนพิเศษนะฮะด้วยความแซ่บกว่านั้นแล้วรับสอนพิเศษ และทีเนี้ยบางคนก็จะเรียนกับพี่แล้วแบบโอ๊ยฉันเรียนวิดีโอนี้แล้วฉันถูกใจจังเลยถูกจริตกับพี่คนนี้จังเลยหนูชอบพี่คนนี้มากเออแบบชอบอะเหมือนเราแบบฉันชอบจริตแบบนี้ฉันชอบการสอนแบบนี้อารมณ์ประมาณนั้น ก็จะ ดี เอ็ม มาถามว่าเออพี่มีพี่มีเออพี่มีคอร์สไหมนู่นนี่นั่นอ่ะคำตอบก็คือมี ทีเนี้ยพี่ก็เลยไม่มีอะไรจะมอบตอบแทนให้ นอกจากเอ่อด้วยความที่พี่เห็นเธอเป็นคนขยันเนาะก็อันนี้ขออนุญาตแอนมอบส่วนลดหนึ่งร้อยบาทให้กับพวกเธอจ้าเออก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นการลดนะฮะคอร์สม ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสองหรือม ห้าเทอมหนึ่งบวกสองนะสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้นะครับสามารถแคปคูปองนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับวิธีการก็คือแคปคูปองนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าสนใจใช้ส่วนลดค่ะสนใจใช้ส่วนลดครับอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ส่งสองรูปนะครับที่เป็นรูปคูปองนี้ แล้วก็รูปที่น้อง capture ไว้นะครับ capture หน้าจอไว้นะครับส่งสองรูปนี้ไปที่ inbox หน้าเพจเคมีเคและแจ้งแอดมินพี่ได้เลยว่าขอส่วนลดหนึ่งร้อยบาทครับพี่อะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งไปได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่แอดมินของพี่กัปตันจะคอยดูแลแล้วก็มอบส่วนลดให้เธอหนึ่งร้อยบาทเหมือนพี่ช่วยประหยัดตังค์นะฮะในฐานะที่เธอตั้งใจเรียนนะครับหนึ่งคูปองใช้ได้แค่หนึ่งคนและหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับโอเคไหมก็เป็นของขวัญเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆที่พี่มอบให้สำหรับคนที่มาดูวิดีโอนี้ละกันนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นสำหรับ อี พี นี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่คนนี้ด้วยนะครับ พี่จะได้มีแรงในการทำวิดีโอแบบนี้ แล้วก็ทำวิดีโอเฉลยแบบนี้ให้กับน้องๆทั่วทั้งประเทศไทยอีกนะครับ จะได้มีแรง <laughs> สู้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็คงจบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คงสวัสดีครับ